ส่งกันเลิกโรงเรียนแล้วก็สิกลับบ้านเห็นผุนยุหันมีฮอตอย่างนั้นวาดบออู้ยผุญน่ะงามงามได้พี่นอ้องบางบ้านกลับมาเที่ยวมาเล่นมาชมได้เดอ้อมาเด้อพี่น้องเดอ้ออีศพเป็นคนหมักสีสพี่ดาวติ๊กตอ๊อกบันน้องเศร้าไหมเนาะ จอได้โทรศัพท์มหมที่ถ่ายวีดีโอได้ <c oughs> อย่าว่ากันนะโอเคนะ <c oughs> ตอนนี้อีสมกับกำลังสีฮอดเฮื่อนเลยเดอิอพี่น้องเดอิอเม,มือ่องมีฮอดเลือดอีกลำหนึ่งพวนเขายนุนี่มีเลือดหลายล่ำพเดียวมานั่งเลือดเล็ดก,กันได้ ไส่เบิดใส่เสือสีสมเฮ็ดองตองอยูกวา่าเมนระขคในบ้านกงนเนะดอนสี่แล้วเลิกเลียนละมันกระ่บ,บได้เวียกได้งานโบบซอยแม่ซอยหยังเขาตั้งแต่ในบ้านไปหา,าหลาะเลรียออย่างเดียวดิบปะ่ะแม่ของอีสุมือหนึ่งแหงการเฮ็ดปลาส้มงานการกระโบเฮ็ดซอยโอ้ยน้อคำมาแรงมาแทนที่สีได้เวียกได้งานใหนพ่อให้แม่ได้ใส่ เสียส er, ูตัวเลิกต้งเลี้ยงมาแล้วกลับไปซื้อไอติมพี่ไอติมของกงเสียบเสียบเดชอีสุผมมาติมไอติมรสสมนาฬิกาก็ยังใส่สีสมเบิ้งเกิดมันดูก็ยังสีสมไปกูจะพาไปเที่ยวเบิ้งบ้านคำข้าบ้านกูงามงามเด้มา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 เด้อเมื่อวานที่ภาพไปกินตะบูกุ้งล่าเนื้ออร์ร่าที่นี่เสียบเซีบ ไปออ,อดเออเอาตั้งสมให้อีสมแนะ่เอาสมสมเลยเดอ้อโอ้ว่าจะมันมึงหมักแนวสมสมเนาะอีสมมาหอดมึงกับสร้างตำบักสมโหลดอีดาวติดตอกโทรศัพท์มึงเด็กกับเป็นรุ่นเก่าๆมึงเป็นอย่างคือพวสื่อรุ่นใหม่ที่มันทายวิดีโอใด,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 ดอีหลีเอาจึงสี่เด้อเออสิบบอกให้มึงไปออนย้ายป่าให้ไปสื่อโทรศัพท์รุ่นใหม่ที่มันทายวิดีโอลงติดตอกใดอีหลีซตัวแลว ไปกันเถอะเอ้ยเอามาสร้างตำหมักสมไปแรือว่าเอาอีสอมพี่แม่สมอยากได้โทรศพัพท์ใหม่แม่ซื้อให้สมในดูเอาอ,อยู่ในมือกับมีอยู่ในรูกของเกา่าของใหม่มันแพงแท่เดียวเสียเอาไปเฮ็ดอย่างแม่บ่มีเงินซื้อให้เด้ เอาไปอย่างอันเก่ามันกะใส่ได้ยู่สมกัอยากได้อันที่มันทายคลิปได้แหมสมสิไปเป็นติ๊กต็อกเกอร์หาเงินซอยแม่เด้อดอดยแม่ดอแม่ว่าขันอยากได้เงินอยากมีเงินไปซื้อโทรศัพท์ไม่ต้องเฮ็ดงานซอยแม่เด้สิไปเฮ็ดบ่อแม่สิให้ไปง่ามือเ้ามาตื่นขึ้นให้ไปซื้อปลามารั่วขัวแล้วแม่สิขั้นสมให้ให้ลูกนะเอาไปขาย มันยังสีใดเงินมาซื้อโทรศัพท์ไมคขันอยากได้นะี่มันต้องเฮ็ดชอยกันได้รู้โอเคจ้าเออไอจังมันสันเกเป็นคนหูจังสี่มันกับสีใดได้แหละลูก สมคักสมแน่แทม้มาสมแถวเนาะอสมมาป่าสมไปส่งยามัมวนจิ้นไปสมยุหานจ้า 何 See the time! อีสมงสีภาพมาเที่ยวสถานที่ที่ Amazing ที่สุดในบ,บน้านคำค่านั่นก็คือวัดโบสถก์กลางน้ำเด้อค่ะมีค่ะมงนี่จะเป็นศาลากลางนา้ำเป็นโบสถก์กลางน้ำเด้อค่ะตอนนี้เพิ่นกำลังมาสแมแทมมาพัฒนาให้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่งามที่สุดเลยค่ะป้าอีสมงสีาพขเข้าไปเบิ่งค่ะมาก น,นี่กับมาหอดกันแล้วเดี๋ยวอีสมสิพายางเบิงรอบๆเด้อปาค่ะแตงบลูว่าตั้งแต่แหลงแต่อีสมก็ท่านได้เกิดพนละเบิ้งนี้นี่ค่ะตอนนี้พ่นกำลังมากสมแซมมากพัฒนาจริงๆอีสมแต่อยากลงไปเที่ยวเบิ้งข้างหลังอยู่เดอข้างหนอะ่ะเดี๋ยวอีสมลงไปกันเด้อค่ะบ๊ายบายค่ะ ม,มาแล้วจ้ามาส่งความสุขให้พี่น้องถึงหน้าบ้านเลยเด้อขอให้ทุกคนมีความสุขกับการกินปลาสมเซฟเซส่วนพี่น้องทั้งใดที่สั่งของผ่านออนไลน์อิสมกำลังแพ็คของให้รับรองว่าไปส่งถึงหน้าบ้านพี่น้องเลยเด้อจ้าเอยียงก่อนนะโอ้ผูใ้ใดที่สั่งของหลายอีสมสีมีส่วนลดให้ร้อยเปอร์เซนต์จ้าแถมของอ่ะการันตีความสะอาด ปอดไั่และกันโลซ่านี่เสียบรับประกันเลยเด้อจ้าโอเคนะคะมาค่ะพี่น้องมื้อนี้อีสมมาเหตตามสัญญาที่เคยแหไหว้ว่าสิผ้าพี่น้องมาเบิ่งวิธีเหตปลาสมของยายป่ากันจ้าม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 เนาะนี่เด้อค่ะนี่วิธีเพิ่นหอ สวัสดีจ้าสวัสดีจ like cool ้ายตอนรับเจินค่ะสวัสดีจ้าพอดีเห็นทางทีมงานเห็นนน้องสมไัยชวนมาจากกรเลย่อสีขามาให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องความสะอาดสุขะและไม่ในการเฮ็ดปลาสมจ้าอันได้เนื้อปลามาทางไหนนอกจากนี่มาเฮ็ดดิมาจากน้ำเคือเท่อนิละค่ะ เดี๋ยวอีสม่มจะส่งไปหายอดถึงบ้านพี่น้องถึงหน้าบ้านเลยอย่าลืมนะคะอิสมทัวี้นี็มาแล้วจ้ามาส่งความสุขให้ถึงพี่น้องถึงหน้าบ้านเลยเด้อขอให้พี่นอ้องมีความสุขกับการกินปลาสดสักสบของยายป่าเด้อจ้าบ๊ายบายค่ะ